สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoZoomerX วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอยรถที่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของความแกร่งความล้ำสมัย และความพรีเมียมใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Ford Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด สี Arctic White ที่มาพร้อมกับป้ายทะเบียน Ranger และโชว์ตัวอยู่ในโชว์รูมหรู เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ใหญ่และแข็งแกร่งตกแต่งด้วยโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียมไฟหน้าเลดทรงเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ทั้งความปลอดภัยและความล้ำสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่บึกบึนสะท้อนถึงพลังและความดุดันสี Arctic White ทำให้รถดูสะอาดสง่างามและโดดเด่นเมื่อสะท้อนกับแสงไฟในโชว์รูมหรู มุมมองด้านข้าง Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด มาในสไตล์กระบะดูล้ำสมัยและทรงพลังเส้นสายตัวถังชัดเจนประตูตกแต่งด้วยมือจับโครเมียมกระจกมองข้างโครเมียมและบันไดข้างที่ใช้งานได้จริงล้ออัลลอยสปอร์ตช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นรถคันนี้เป็นแบบ double cabin ที่ให้ทั้งพื้นที่สำหรับผู้โดยสารและการใช้งานบรรทุกได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อมองจากด้านหลัง Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด ดูทันสมัยไม่แพ้ด้านหน้าไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ดูหรูหราและแข็งแรงตัวอักษร Ranger ขนาดใหญ่พาดกลางฝาท้ายคือเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของ Ford กันชนท้ายโครเมียมและปลายท่อไอเสียคู่เพิ่มความสปอร์ตและความแกร่งอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบมาให้เป็นพรีเมียมมากกว่าที่เคยแผงคอนโซลทันสมัยตกแต่งด้วย Piano Black และโครเมียมหน้าจออินโฟเทนแบบลอยตัวขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมบูรณ์ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital Cluster แสดงข้อมูลครบชัดเจนพวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมโลโก้ Ford ให้ความรู้สึกหรูหราและกระชับมือ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าให้ความสบายทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็ม ห้า คนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนเพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล Ranger รุ่นนี้ยังมี Ambient Lighting ที่ช่วยสร้างบรรยากาศพรีเมียมในห้องโดยสารโดยเฉพาะตอนกลางคืน สมรรถนะของ Ford Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด นั้นไม่ธรรมดาเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ทั้งดีเซลเทอร์และเบนซินให้กำลังมหาศาลแต่ยังคงประหยัดน้ำมันระบบเกียร์อัตโนมัติใหม่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ เอ็กซ์ สี่ ทำให้ผ่านได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางชันหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนเพื่อเพิ่มทั้งความมั่นคงและความนุ่มนวลการขับในเมือง จึงรู้สึกสบายส่วนการขับทางไกลก็มั่นใจเต็มที่ Ranger คันนี้ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบที่ปรับให้เข้ากับทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด ครบครัน ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมรอบคันทั้งหมดนี้ทำให้ Ford Ranger ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นยานยนต์ที่ทั้งครอบครัวสามารถไว้ใจได้ ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่แข็งแกร่งภายในที่หรูหรา สมรรถนะที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีที่ครบครัน Ford Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด สี Arctic White คือรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันการทำงาน หรือการผจญภัยนอกเส้นทาง และนี่คือรีวิวเต็มของ Ford Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด คันนี้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoZoomerX เพื่ออัปเดตรถยนต์ใหม่